ชีวิตล่าสุดบุ๋มตรีรักอายุใกล้เลขหกยังเนื้อหอม สาวตัวแม่ยุค เก้าสิบ บุ๋มตรีรักรักกันดีที่ออกจากวงการบันเทิงไปนาน เพื่อใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ และเพิ่งจะกลับมารับงานร้องเพลงอีกครั้งไม่กี่ปีที่ผ่านมา ล่าสุดเธอได้มาเปิดใจกับพิธีกรตัวแม่ พร้อมเผยสาเหตุที่ตัดสินใจไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาในช่วงนั้น โดยเธอกล่าวว่าช่วงนั้นถูกวิจารณ์หนัก เรื่องการเปิดสะดือและเอว ตอนนั้นแค่ ยี่สิบสอง กางเกงก็ใส่สั้นแค่ เจ็ด นิ้ว และถือว่าเป็นขวัญใจของบรรดาสาวสอง คนในวงการ เสนาหอยก็เอาชุดนี้มาตัดใส่เล่นจนเกิดในตอนนั้น ส่วนงานกีฬาสีของโรงเรียนจะมีชุดแบบนี้หมด อาจเป็นเพราะนักร้องหญิงคนแรกเลยก็ว่าได้ที่ร้องเพลงจีบผู้ชาย ซึ่งถือว่าเป็นตำนานมากเมื่อถามว่าทำไมตัดสินใจออกจากวงการไปอยู่อเมริกา เธอบอกว่ารู้สึกวัย สามสิบสอง ถึงจุดอิ่มตัว แต่ไม่ได้เป็นเพราะว่าอกหัก เพราะตอนนั้นตัดสินใจเลือกออกมาเอง เราจับได้ว่าไม่มีอนาคตร่วมกัน ความฝันของเราคืออยากไปเรียนต่อ จนกระทั่งตอนนั้นเราไม่มีหนี้สินแล้ว รู้สึกว่าอาจจะไม่กลับมาเมืองไทยเลยนะ ก็บอกเขาไป ซึ่งพอสามปี เขารู้สึกคอยไม่ได้แล้ว เราก็บอกเขาว่าให้เขาไปมีชีวิตใหม่ได้ และสุดท้ายที่ตัดสินใจกลับเมืองไทย ด้วยสถานการณ์ที่คุณแม่บอกว่าสถานการณ์แย่มาก ชวนเรากลับเมืองไทย แต่คิดว่าจะไปไปกลับกลับ แต่เพิ่งกลับไปเมื่อช่วงคริสต์มาสปีที่แล้ว ก็กลับกลับไปไปมามาไม่ได้ถาวรอะไร โดยล่าสุดทางด้านเธอนั้นก็ทำเอาแฟนคลับฟินกระจาย จากกระแสข่าวจิ้น นีโน่ เมธานีบูรณศิริ เดินหน้าสานสัมพันธ์บุ๋มตรีรัก เธอบอกว่าตอนนั้น สามสิบ ปีที่ผ่านมา สมัยก่อนไม่มีคนวงการจีบพี่เลย เพราะพี่มีแฟนอยู่แล้วและเป็นคนติดแฟน ไปไหนมาไหนไปกับแฟน และตอนนี้มีจีบไหม ซึ่งเธอก็หันไปมองพี่นีโน่ ถามว่าตัวเองจีบไหม นีโน่บอกว่าไม่ได้จีบแค่คุยกัน แต่ยังไม่ถึงขนาดโทรคุยกัน ชวนไปกินข้าวยังไม่ถึงขนาดนั้น